สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Snowbest Ananza ค่ะ Welcome back to my beauty studio ค่ะ <laughs> คุณผู้ชมคะไม่ต้องตกใจหน้าสดของดิฉันนะคะ ตอนนี้ทุกคนอยู่บ้านใช่ไหมคะ เพราะเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยมีประกาศล็อกดาวน์แล้วก็ที่สำคัญคือหลายคนเนี่ยก็ work from home นะคะคุณผู้ชม หลายคนก็ยังมีการแต่งหน้าอย่างที่เบสบอกเนี่ยเบสก็แต่งหน้านั่นแหละ นอกจากการแต่งหน้าแล้วนะคะ ระหว่างวันในบางวันที่เบสสอนนักเรียนเสร็จแล้วเนี่ยเบสก็มักจะ mask หน้าแล้วก็ scrub หน้าเกือบทุกวันเลยมาร์กนี่ทำเกือบทุกวันเลยนะ ประมาณ 2-3 วันครั้งเลยเพราะว่าเนื่องจากว่าเรามีมาสก์หลายตัว แล้วเราก็สลับกันใช้มาสก์แต่ละตัวไปนะครับคุณผู้ชม วันนี้เบสจะชวนคุณผู้ชมมา scrub หน้า แล้วก็จะชวนคุณผู้ชมเนี่ยมา mask หน้ากับแบรนด์โปรดของเบสอีกหนึ่งแบรนด์นะคะนั่นก็คือแบรนด์ Chanel นั่นเองนะคะคุณผู้ชม หลายคนที่ติดตามเบสในเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเบสเคยบอกคุณผู้ชมว่าเบสเนี่ยชอบหลาย ๆ สิ่งหลายอย่างจาก Chanel แล้วก็ Dior นะ แล้วในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเบสก็ใช้ทั้งเครื่องสำอางแล้วก็สกินแคร์จากทั้ง 2 แบรนด์นะคะ แต่วันนี้เบสอยากชวนคุณผู้ชมเนี่ยมา scrub หน้าแล้วก็มา mask หน้าด้วยกันนะคะ วันนี้เบสมาแนะนำ2ตัวนี้เลยนะคะคุณผู้ชม เป็นในส่วนของ Suprimasque Les Grains de Vanille นะคะคุณผู้ชม แล้วก็เป็นในส่วนของ Anti Pollution Vitamin Clay Mask ค่ะ วันนี้จะชวนคุณผู้ชมมา mask หน้าและมาแนะนำ mask หน้า 2 ตัวนี้ ให้คุณผู้ชมได้ทำทรีทเมนต์แล้วก็สวยกันอยู่บ้านนะคะ ใครที่เพิ่งมาดูน้องสโนว์เป็นครั้งแรกนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยค่ะที่สำคัญค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ คุณผู้ชมจะรับการแจ้งเตือนเป็นคนแรก ๆนะคะ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว <laughs> ไปรับชมได้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะก่อนที่เดี๋ยวเราจะไปมาร์กแล้วก็ scrub นี้เบสขอให้คุณผู้ชมรู้จักสิ่งที่เบสจะเอามาใช้ในวันนี้ก่อนนะคะ สิ่งแรกตัวนี้เลยค่ะคุณผู้ชมหลายคนที่ดูเบสแกะกล่องเฮอไปแล้วก็จะเห็นว่าเบสได้หยิบตัวนี้เนี่ยมาแกะให้คุณผู้ชมดูแล้วนะคะ ตัวนี้คือ Super Mask ค่ะ Les Grains de Vanille จาก Chanel นั่นเองนะคะคุณผู้ชม ซึ่งอันนี้เนี่ยตอนที่เราไปซื้อเนี่ยเราก็คิดว่าแบบเฮ้ยมันก็เป็นเรื่องปกติไหม scrub เราต้องซื้อแพงขนาดนี้หรอแต่ว่าคุณผู้ชมฟังก่อนนะคะ เนื่องจากว่า scrub นี้เป็นส่วนผสมจากธรรมชาติหลายคนก็อาจจะไม่ชอบเพราะว่าหลายคนมีการบอกว่าพี่คะ scrub จากธรรมชาติเนี่ยเม็ด scrub เนี่ยมันจะไม่ละเอียดเท่ากับ scrub ที่มาจากส่วนผสมที่เป็นสังเคราะห์ขึ้นมาเนี่ยแต่เรารู้สึกว่าเอออะไรก็ได้ที่เราใช้แล้วผิวหน้าเราสบายเราใช้แล้วผิวหน้าเรา happy ซึ่งเบสมีทั้ง 2 อันทั้งตัวที่เป็นของธรรมชาติ แล้วก็เป็นตัวที่ทำมาจาก chemical อย่างของFresh ตัวที่เป็น Sugar Polish ตัวนั้นนะคะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเบสจะพูดถึงตัวนี้ เพราะว่าเบสรู้สึกว่าเบสใช้ตัวนี้มาประมาณ 3 เดือนแล้ว แล้วเบสรู้สึกว่าเห็นผลดีมากๆ ทุกครั้งที่ใช้ผิวหน้าของเบสกระจ่างใสขึ้น ทุกครั้งที่ใช้เบสรู้สึกว่าผิวหน้าของเบสสะอาดและเกลี้ยงเกลามากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้คือSupremask นะคะ Les Grains de Vanille นะคะคุณผู้ชมเขาบอกว่านอกจากขั้นตอนการทำความสะอาดผิวหน้าของเราในประจำวันแล้ว การทำความสะอาดอย่างล้ำลึกโดยการใช้มาร์กเป็นเรื่องที่สำคัญมาก คุณควรจะมาร์กหน้าอย่างน้อยสัปดาห์ละ 1 ครั้ง หรือเดือนละ 2 ครั้งนะคะ แต่ส่วนตัวเบสเองเนี่ยเบสใช้ประมาณสัปดาห์ละ 2 ครั้ง เพราะรู้สึกว่าเราอยากให้หน้าเราเกลี้ยงเกลาแล้วการทาครีมซึมสู่ผิวได้ดีนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วถามว่ามันมี Bible อะไรไหม ส่วนตัวเบสเนี่ยเบสรู้สึกว่ามันไม่ได้มี Bible อะไรที่จะมาว่าด้วยเรื่องของการ scrub หน้า การมาร์กหน้าทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับใจเราที่เราอยากจะทำนะคะ เบสมาร์กหน้าทุกวันสลับกันไปอันบางวันก็ใช้ชมความชุ่มชื้นบางวันก็ช่วยให้หน้าผิวขาวใสบางวันช่วยให้การ ขจัดเซลล์นะคะ แต่ scrub เนี่ยจะทำอย่างน้อยสัปดาห์ละ 2 ครั้งนะคะ ให้คุณผู้ชมดูเนื้อ scrub ก่อนอันดับแรกนะคะ เนื้อ scrub ก็จะมาแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้ค่ะ มันจะเป็นเจลเจลนะคะ ซึ่ง scrub ตัวนี้เนี่ยข้อดีคือเวลาเรา scrub เราไม่จำเป็นต้องให้หน้าเปียก เพราะเนื่องจากว่าใน scrub เนี่ยมีเนื้อเจลแล้วเวลาเรา scrub แล้วก็ถูไปเนี่ยเจลมันจะค่อยๆซึมสู่ผิว แล้วก็เนื้อ scrub ก็จะค่อยๆทำงานได้อย่างดีนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะส่วนผสมสำคัญจากตัวนี้เลยเขาบอกว่ามันมีส่วนผสมของน้ำที่สกัดออกมาจาก Vanilla planifolia นั่นเองนะคะคุณผู้ชม เป็นส่วนที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระนะคะคุณผู้ชมแล้วก็เป็นสาร antioxidant นะคะคุณผู้ชมและที่สำคัญคือมีสารสกัดจากฮารังกาน่านะคะช่วยดีท็อกผิว และก็เม็ดที่อยู่ข้างในอย่างชื่อเลยนั่นก็คือเม็ดของวานิลานะคะมีส่วนผสมของเม็ดวานิลา planifolia นะคะคุณผู้ชมและส่วนผสมสุดท้ายที่สำคัญนั่นก็คือโจโจบาช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวคุณนะคะคุณผู้ชม เขาบอกว่ามาสก์ตัวนี้เนี่ย 32% ของสาวที่ใช้เนี่ยผิวเรียบเนียนขึ้นนะคะ 30% ผิวเปล่งปลั่งและ 34% รู้สึกสบายผิวนะคะ เนื้อสัมผัสละเอียดขึ้นนะคะจากผิวเรานะคะ เราประเมินจากการใช้ 4 สัปดาห์ของสาวๆนะคะเบสรู้สึกว่าเบสประทับใจในตัวนี้มาก เพราะว่าถ้าเราไม่ประทับใจเราจะไม่อยากจะมาแนะนำคุณผู้ชม 1 คือราคามันค่อนข้างสูงและอีกอย่างหนึ่งคือมันคือ scrub ที่มันไม่ได้ใช้ทุกวันเหมือนกับครีมบำรุงผิวที่เราใช้ทุกวันใช้ติดต่อกันอย่างน้อย 7 วันก็คือเห็นผล แต่เบสรู้สึกว่าอันนี้เนี่ยเบส scrub สัปดาห์หนึ่ง3ครั้งโอ้เยอะมากสัปดาห์หนึ่ง2ถึง3ครั้งอะไรประมาณนี้นะคะแล้วมันเห็นผลดีมากๆสำหรับตัวเบสนะคะคุณผู้ชม ซึ่งมานี้มาในปริมาณ 50 กรัมนะคะคุณผู้ชมราคาอยู่ที่ 2,900 บาทนะคะ ซึ่ง สิ่งที่มาก็คือจะมีมาสก์ตัวนี้นะคะ แล้วก็มีไม้พายแบบนี้ให้มาเพื่อที่จะตักมาสก์แล้วก็เราก็ scrub ไปบนหน้านะคะสำหรับมาสก์ตัวนี้ค่ะ Chanel Suprimate Les Grains de Vanille นั่นเองนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยมันก็คือตัว Le Masque Anti Pollution Vitamin Clay Mask นะคะคุณผู้ชมดูอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะ เพราะเนื่องจากว่าแพ็กเกจมันเป็นสีขาวเหมือนกันหมดเลยอะคุณผู้ชม โอเคนะคะ คุณผู้ชมครับมาร์กตัวนี้เป็นมาร์กตัวหนึ่งที่เบสใช้ตอนนั้นแล้วเบสรู้สึกว้าวมาก คือหนึ่งก็คือว่าปกติแล้ว vitamin clay mask ชื่อคำว่า clay mask สิ่งเวลาเราใช้หลังจากที่เราใช้เนี่ยผิวหน้าของเราจะรู้สึก แห้งกร้านตึงใช่ไหมเวลามาร์กอันนี้ไม่รู้สึกเลย อันนี้เบนรู้สึกว่ามันคือ clay mask ที่ค่อยๆซึมไปสู่ผิวมันคือวิตามินชั้นดีนะคะที่เป็น pink clay mask จากฝรั่งเศสเลย เป็นวิตามินชั้นดีที่เวลาสมมติว่าเบสมาร์กลงไปแล้วเบสรู้สึกว่าผิวหน้าของเราเหมือนได้กินอะไรอย่างเต็มที่อ่ะเหมือนเวลาเรากินข้าวอิ่มอ่ะผิวเราก็เหมือนกินอิ่มเลยค่ะคุณผู้ชม ตอนแรกเนี่ยรู้สึกว่า clay mask มันจะดีเหรอเพราะว่าเราใช้มาหลายแบรนด์แล้วเรารู้สึกว่าผิวหน้าเราตึงๆแล้วเราไม่สามารถอ้าปากได้นะคะ แต่เบสบอกคุณผู้ชมเลยว่า vitamin clay mask ตัวนี้ไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะคะ ซึ่ง vitamin clay mask ตัวนี้เนี่ยซึ่งมีการทดสอบมาแล้วนะคะ คุณสมบัติก็คือ 59%เนี่ยช่วยลดน้ำมันส่วนเกินบนผิวนะคะ แล้วก็ 31%เนี่ยก็ช่วยให้ผิวหน้าของเราเปล่งปลั่งมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้เป็นการทดลองโดยสาวๆนะคะมาร์คทิ้งไว้ 10 นาทีนะคะคุณผู้ชม ซึ่งเขาบอกว่าส่วนผสมหลักของมาร์คนี้เนี่ยมันเป็นส่วนผสมที่มาจาก เกาลินนะคะ เกาลินคืออะไรเหรอ เกาลินก็คือ clay นั่นเองนะคะ จริงๆเกาลินก็คือเหมือนเป็นดินชนิดหนึ่งนะคะ เป็น clay นั่นเองนะคะผู้ชม ซึ่ง clay อันนี้เนี่ยก็มี clay ที่เขาได้คัดมาพิเศษแล้ว แล้วก็อุดมไปด้วยสารต่างๆ ที่เหมาะสมสำหรับผิวของเรานะคะ แล้วก็ส่วนผสมอีกส่วนผสมหนึ่งที่สำคัญนั่นก็คือมาจากมาราคูจ้านะคะคุณผู้ชมที่จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวเราด้วยนั่นเองนะคะ มันจะทำให้ผิวเราเนี่ย hydration ขึ้นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะคุณผู้ชมเขาบอกว่าเราสามารถมาร์กได้ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ ครั้งหนึ่งมาร์กประมาณ 10 นาที จะช่วยให้ผิวหน้าของเราเนี่ยเปล่งปลั่งหลังจากที่เราล้างหน้าออก ซึ่งเบสจะบอกคุณผู้ชมนะ เอาจริง ๆ เลย บางครั้งตอนเช้าเวลาสมมติว่าเบสรีบๆใช่ไหมบางครั้งเรามาสก์อันนี้ประมาณ 5 นาทีก่อนที่เราแต่งหน้า ผิวหน้าเบสเปล่งปลั่งและเบสเห็นได้ชัดเลยว่าผิวของเบสนี่สวยแล้วก็เรียบเนียนมากยิ่งขึ้น ซึ่งอยากมาแนะนำให้คุณผู้ชมรู้จัก 2 ตัวนี้วันนี้ก็เลยเอามาพูดนะคะ ทั้ง 2 ตัวนี้แล้วก็วันนี้เดี๋ยวจะมาใช้คุณผู้ชมด้วยนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ถามถึงราคาตัวนี้ค่ะ vitamin clay mask ตัวนี้นะคะ มาในปริมาณ 75 ml ราคาอยู่ที่ 2,000 บาท ฉันชอบมากมาร์ก2อันราคารวมกันแล้ว 4,900 บาทนะคะ แต่ถามว่า 4,900 บาทที่เราจ่ายไปเนี่ยคุณใช้ไปประมาณ 4-5-6 เดือนเลยนะ แล้วที่สำคัญคือมาร์กแล้วมันสบายผิว scrub หน้าแล้วมันสบายผิว การลงทุนตรงนี้จึงเป็นสิ่งที่คุ้มค่ามากๆสำหรับเบสนะคะ เพราะว่าบางครั้งเบส scrub เสร็จแล้วเบสก็มาร์กแล้วก็ทาครีมบำรุงครีมบำรุงซึมสู่ผิว แล้วตื่นเช้ามาผิวหน้าเราเปล่งปลั่งขึ้นมากๆกว่าเดิมเลยนะคะคุณผู้ชมก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะคะสำหรับ 2 อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะมาสาธิตให้คุณผู้ชมดูนะคะว่าเบสใช้มันยังไง แล้วเบสมาร์กหน้ายังไงวันนี้ก็เลยชวนคุณผู้ชมเนี่ยมามาร์กหน้ากับเราด้วยนะคะคุณผู้ชม เนื่องจากว่ามาสก์อันนี้เนี่ยคุณผู้ชมสามารถทำตอนหน้าแห้งได้ดังนั้นแล้วคุณก็ไม่ต้องกังวลว่าเอ้ยพี่หนูเพิ่งล้างหน้ามาแล้วหน้าหนูยังแห้งอยู่เลย whatever why not นะคะเบสเปิดฝาออกมานะคะคุณผู้ชมแล้วก็ เอาฝาตรงนี้ออกมาค่ะเบสจะบอกคุณผู้ชมว่ากลิ่นที่เบสได้กลิ่นน่ะจริงๆมันคือกลิ่นวานิลาแต่สิ่งที่ฉันได้กลิ่นคืออะไรรู้ป่ะกลิ่นเหมือนอาหารปลาซากุระอ่ะ <laughs> นะเบสก็จะทาไปบนผิวหน้าแบบนี้นะคะ2สกู๊ปอย่างนี้ก่อนนะแล้วก็จะใช้มือเบสขัดแบบนี้เลย สิ่งที่คุณเห็นตอนนี้คือเห็นไหมมันแตกตัวแล้วก็ ให้ความชุ่มชื้นกับผิวด้วยนะคะ คุณเราตักแค่2สกู๊ปก็ทั่วใบหน้าเราแล้วคุณผู้ชมเห็นไหมแล้วก็ขัดวนไปค่ะคือไม่ต้องมีไบเบิลในการขัดก็ขัดไปอยากที่คุณอยากขัดอยากเน้นตรงไหนก็ขัดตรงนั้นไป นะฮะ ขาดไปประมาณ 3-5 นาทีนะคะคุณผู้ชม โอเค เราจะพอในการขัดประมาณนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเบสจะไปล้างออกแล้วเดี๋ยวจะมามาร์กหน้าให้คุณผู้ชมดูค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะหลังจากที่เรา scrub หน้าเสร็จแล้วผิวหน้าของเราเนี่ยมันเปล่งปลั่งขึ้นและที่สำคัญคือผิวหน้าของเรามันดู shine นะคะเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะมาต่อด้วยตัวนี้นะคะนั่นก็คือ Vitamin clay mask ค่ะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเราจะใช้10นาทีแล้วก็ล้างออกนะคะแต่ว่าถ้าสมมติคุณผู้ชมรู้สึกว่าแบบตอนเช้ารีบไปทำงาน2นาทีล้างออกก็คือสวยเลยนะคะคุณผู้ชมเบสจะมาประมาณ10นาทีนะคะ เบสให้คุณผู้ชมดูเนื้อก่อนคือเนื้อมันเป็นอย่างเงี้ยเนื้อมันแบบดีมากอะมันเป็นเหมือนเนื้อครีมอะคุณผู้ชมแล้วรู้สึกว่า เราอยากจะใช้มันทุกวันแล้วก็กลิ่นมันก็แบบ หอมละมุนนะคะคุณผู้ชม ปิดฝานะฮะเสร็จแล้ว เนี่ยเบสทาประมาณนี้คือไม่ได้ทาหนาเกินแล้วก็ไม่ได้ทาบางเกินนะคุณผู้ชมสิ่งสำคัญที่เบสชอบสำหรับมาร์คตัวนี้ก็คือ มันเป็นหลอดบีบพอมันเป็นหลอดบีบมันไม่สกปรกที่คุณจะต้องแบบจ้งมือลงไปแล้วก็ขึ้นมาทาใช่ไหมคือนี่คุณก็บีบออกมาทีละนิดทีละนิดนะอันนี้เบสใช้มาแล้วประมาณ2เดือนนะคะน่าจะประมาณ2เดือนนะและเบสรู้สึกว่าผิวหน้าของเบสกระจ่างใสขึ้นมากเลยนะคะเดี๋ยวเบสทิ้งไว้ประมาณ10นาทีนะคะและเดี๋ยวมาให้คุณผู้ชมดูนะคะว่าหลัง10นาทีเป็นยังไงนะคะคุณผู้ชมแล้วเราล้างออกแล้วเป็นยังไงนะคะคุณผู้ชมคะผ่านไปแล้วค่ะประมาณ10นาทีนะคะผิวหน้าฉันไม่แห้งตึงเลยและที่สำคัญคือตอนนี้เนื้อมาก็คือแห้งแล้วก็ซึมลงไปบนใบหน้าเราแล้วนะคะนั่นก็คือมัน transfer วิตามินต่างๆเนี่ยเข้าไปสู่ผิวหน้าของเรานะคะเดี๋ยวเบสจะไปล้างหน้าออกจะไปเช็ดทำความสะอาดทั้งหมดออกแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพูดกันค่ะว่าเป็นยังไงนะคะคุณผู้ชมคะล้างออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้สิ่งที่เบสเอามาพูดกับคุณผู้ชมนั่นก็คือ Anti Pollution Vitamin Clay Mask จาก Chanel นะคะแล้วก็เป็นในส่วนของตัว SUBLIMAGE LES GRAINS DE